สำบายดี สวัสดีครับ ตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก เมษายนครับ เลข หก ตัวออก หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เลข สาม ตัวบนออก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เลข สอง ตัวล่างออก สาม เจ็ด สาม เจ็ด ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก เมษายนครับ เลข หก ตัวออก หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เลข สาม ตัวบนออก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เลข สอง ตัวล่างออก สาม เจ็ด สาม เจ็ด ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก เมษายนครับ เลข หก ตัวออก หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เลข สาม ตัวบนออก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เลข สอง ตัวล่างออก สาม เจ็ด สาม เจ็ด ฟังอีกครั้งนะครับ